My weakness comes and goes.
สวัสดีครับผม ONI BAKA นะครับ ครับผมวันนี้ผม จะมารีวิวสาย คงไม่ได้เรียกว่ารีวิวสายแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น ไงอะ เป็นมาแนะนำสายนะครับ สายสำหรับPCI Express นะครับ PCIe Express นะฮะ Gen 5 นะฮะสำหรับคนที่จะใช้ต่อกับการ์ดจอ ตระกูลซีรีส์ 4000 ซีรีส์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะใช้กับตัวของ power supply ของยี่ห้อ Cooler Master นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย คนที่ใช้ พวก power supply Gen 5 เนี่ยนะครับ ที่รุ่นใหม่ๆเนี่ย จะมีสายตัวนี้แถมมาให้เลยนะครับ หรือจะติดตั้งจะมาพร้อมกับตัวสินค้าเลยนะครับ แต่สำหรับรุ่นเก่าๆ หรือ คนที่ใช้ พวกรุ่นก่อนหน้าที่จะเป็นรุ่นนี้นะครับ อาจจะต้องใช้อะแดปเตอร์สายนะครับในการแปลง ตัวสายเพื่อให้ต่อเข้ากับตัวการ์ดจอได้นะครับ คราวนี้เนี่ยประเด็นคือว่า สายตัวนี้เนี่ย ในที่ support กับตัว power supply Cooler Master เนี่ย นั้นในประเทศไทยเนี่ยเราหายากมากนะครับแล้วผมเนี่ยก็หามันอยู่นานมากนะครับ หาสายเนี่ยเพื่อจะมาใช้นะครับ ซึ่ง ในที่สุดผมก็เจอมันครับ ผมเจอมันใน Shopee แล้วมันก็เป็น ตัวแทนของ Cooler Master ในมาเลเซียนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นร้านที่อยู่ในมาเลเซียแหละ เราไม่รู้รายละเอียดหรอก แต่จะจำหน่ายให้เรานะครับ ซึ่ง มันก็โอเคเลยอ่ะ ซึ่งผมสั่งมาก็ใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งตัวนี้เลยครับ ตัว Cooler Master ตัวนี้นะครับ นี่ 12 VHPWR นะครับ 12บวก4 pin to 3คูณ8 pin นะครับ PCIe Gen 5 นะครับ ตัวนี้ นะครับผม600 วัตต์ 90 ดีกรีอะแดปเตอร์นะครับ Type 1 คำว่า Type 1 เนี่ย เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสายของ Cooler Master จะมี ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้จะมีการ support ตัวของ power supply มีสายอยู่ 2 Type ด้วยกันครับ คือ Type 1 กับ Type 2 แต่สำหรับผมผมเลือก Type 1 เพราะว่าในตัวของ Type 1 เนี่ยจะ support ของ power supply ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ในหน้า กล่องนะอันนี้ผมแนะนำกล่องเลยแล้วกันนี่คือกล่องสินค้านะครับ ที่ถูกส่งมา ในหน้ากล่องเนี่ยจะบอกเลยว่าสายตัวนี้ Type 1เนี่ยจะ support กับอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวคนที่ใช้ power supply V Go V2 นะครับ แล้วก็ V Platinum นะครับ V SFX Go นะครับ M Platinum Series คนที่ใช้ตระกูลนี้ของ power supply นี้ต้องใช้สาย Type 1 นะครับ ถึงจะ compatible กันนะครับ นี่คือสิ่งที่เขา recommend มาจาก Cooler Master โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวสายนี่มีความยาว 650 มิลลิเมตรนะก็ 65 เซนประมาณเอานะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก นี่คือลักษณะตัวกล่องหรือบรรจุภัณฑ์ที่ได้มานะครับผม สายนี่ครับตรงนี้ตัวเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่ต่อเข้ากับตัวการ์ดจอตระกูลซีรีส์ 4000 ซีรีส์ขึ้นไปนะครับตรงนี้จะเขียนว่า 600 วัตต์นะแต่ไม่ค่อยชัดนะส่วน 3 เส้นนี้ก็จะไปต่อกับ power supply ของเรานะครับ ไม่มีอะไรมากมาแนะนำว่าผมสามารถหามันเจอกันได้ และผมก็สามารถที่จะเอามาใช้แทนของเก่า คือของที่ผมใช้อยู่มันเป็น 4080 ตอนนี้ใน 4080 ที่ใช้เนี่ย ผมใช้สายตัวอะแดปเตอร์สาย และผมใช้ power supply ของ Cooler Master ตัว VSFX Go 800 วัตต์ 850 วัตต์นะครับ ที่แถมมาจากตัวเคสนะฮะ ตัวเคสตัวจิ๋วอะนั่นแหละเคสเล็กของ Cooler Master นะครับ คราวนี้ผมก็ใช้สายอะแดปเตอร์ของตัวการ์ดจอที่แถมมาให้จากตัวกล่องการ์ดจอนะครับ มาใช้ ซึ่งคราวนี้ปัญหาของผมคือว่าถ้าอนาคตเนี่ย ผมจะขายการ์ดจอ ผมก็ไม่ควรจะเก็บสายแปลงสายอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่แถมมาจากกับการ์ดจอไว้ มันก็ควรขายไปยกชุดพร้อมกับการ์ดจอถูกไหมฮะ นั่นคือผมก็ต้องหาสายที่เป็นสายอะแดปเตอร์แปลง เพราะผมไม่อยากจะไปซื้อตัว power supply ตัวใหม่ ผมก็จะใช้ตัวสายอะแดปเตอร์ตัวนี้แทนครับซึ่งอาจจะเรามาดูนี่คือสิ่งที่ผมมีความต้องการผมนะ ที่ผมไปหาซื้อมา โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัว detail ข้อมูลรายละเอียดกันนะครับ ว่าตัวสายตัวนี้ในหน้าจอเว็บไซต์ของ Cooler Master เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับผมมาดูกันตรงนี้ จะเห็นที่หน้าจอของ Cooler Master นะครับ ตัวนี้หน้าจอสาย 12VHPWR ADAPTER CABLE นะครับ ก็เป็น 90 ดีกรีก็คือ 90 องศานั่นเองนะครับ ตัวสายนี่สามารถที่จะยืดหยุ่นนะครับ flexible นะครับ cable มีความยืดหยุ่นนะครับ โอเคใช้กับ 4040 40 series ก็คือ 4000 พวก GeForce 4000 4080 นะพวก 40 series นะ 4070 นะ 4060 อะไรพวกนี้ 4090 นะครับ โอเค นี่ อันนี้ตามนี้นะครับ ความยืดหยุ่นสูงครับ ตัว 90 ดีกรี ตัว 180 ดีกรีก็มีนะครับ แต่ผมได้มาเป็นตัว 90 ดีกรี นะครับ แล้วตัวนี้ตัว3เส้นนี้ก็จะต่อเข้าตัวกับ T8 pin connector นะครับ ก็จะต่อเข้าตัวกับตัว power supply นะครับผมตัว power supply connector support 250 วัตต์ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะ ของการต่อนะครับ การต่อเขาบอกว่า ต้องต่อให้แน่นสนิทนะครับ แล้ว เวลาต่อนะครับ ก็ให้สอดเข้าไปตรงๆนั่นแหละ เวลาดึงออกนะครับ ก็ดึงออกแบบตรงๆนะครับ นี่ประมาณนี้ ตัวนี้นะครับที่จะบอกว่า สายชนิดไหนใช้กับ power supply รุ่นไหนนะครับ ของผมเนี่ย Type 1ตรงนี้ นะครับ Type 1แบบนี้ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ power supply VGo V2 นี่ฮะ คนที่ใช้ V Platinum คนที่ใช้ VSF Go นะครับ คนที่ใช้ M 2000 Platinum นะครับ ตัวนี้จะ Type 1แล้วก็ตัวPSU มันก็จะมี part number บอกนะครับ ตรงนี้ก็ไปเปรียบเทียบดูได้ของแต่ละคนนะครับ ส่วน Type 2นะ Type 2 ก็จะเหมาะกับ power supply ที่เป็น MWE Go V2 นะครับ GX Go XG แล้วก็ XG Plus Series นะครับ ก็เลือกใช้ให้เหมาะกับตัว power supply เรานะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มันก็จะบอกเป็นนี่ครับ ตัวโมเดลตัวสีนะครับ ตัวความยาวนะครับ 65 เซน ครับ ประมาณนี้ ดูภาพ ประกอบ นะครับ การจัดการเรื่องสายเคเบิลของ Cooler Master ทำได้ดีเลยครับ นี่ครับการเชื่อมต่อ ตัวอย่าง ก็คือถ้าณปัจจุบันเนี้ย สาย ตัวอะแดปเตอร์ตัวเนี้ยในไทยเนี่ยหายากและแทบจะไม่มีร้านไหนจำหน่ายเลยแต่ถ้าเป็นของเจ้าอื่นนะครับไม่ว่าจะเจ้าเรือใบหรือเจ้าอื่นเราจะเห็นตอนนี้ในท้องตลาดตามร้านดังๆหลายร้านเนี่ยเริ่มมีจำหน่ายแล้ว ก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะซื้อ power supply ตัวใหม่นะครับไม่อยากจะใช้ power supply ตัวใหม่ ก็สามารถไปหาซื้อได้ ส่วนผมก็จะทำลิงก์ ไว้ที่ description ครับ ว่าร้านไหนยังไงใครที่สนใจก็ไปสั่งได้ หรือว่าผมก็เป็นหนูทดลองให้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายก็จะมี คลิปการต่อ การใช้งานให้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสายกันหน่อยดีกว่า โอเค นี่ตัวสาย มีความยืดหยุ่น ใช้ได้อยู่เลยครับตอนนี้ ยาว 65 เซนน่าจะถึงแล้วครับเพราะดูจากความยาวแล้วเหลือเฟือในการ ใช้สำหรับในการต่อในเคสของผมมากเลย นะครับผม ตรงนี้ก็ใช้งานได้อยู่ ในระดับที่ว่า โอเคเลย นะครับ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ มาแนะนำร้านขาย ร้านจำหน่ายที่ยังหาได้ในตอนนี้นะครับแล้วก็ ส่งของมาจริงๆนะครับได้รับจริงไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับ ก็ มาแนะนำให้ ท่านผู้ชมรับรู้กันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวช่วง ท้ายไปดูการต่อและก็การใช้งาน แบบที่ ติดตั้งให้เห็นเลยว่า ใช้งานได้จริงนะอะไรอย่างนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับช่วงนี้ก่อนนะครับที่ติดตาม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยครับ แล้วก็ แนะนำคือผมก็ไม่ได้อะไรกับร้านนะแต่เพียงแต่ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำไม ในไทยถึงไม่มีจัดจำหน่าย ไม่มีใครเอานำมาขายนะตอนนี้ที่ผมเห็นนะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู รู้สึกว่า ในไทยไม่มี Cooler Master เนี่ยไม่มีเลยไม่มีขึ้นร้านไหน ลองหาได้ครับลองเปิด search ดูได้ถ้ามันมีมาแล้วครับไม่งั้น หน้าแรกของ Google นะมันไม่ขึ้นหน้าเว็บไซต์ Cooler Master หรอกแต่ถัดมาเป็น Amazon เงี้ย มันไกลเกินที่ ถึงว่าคนซื้อก็ โอเคอะนะ แต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่เคย ผมรู้ว่ามันควรเราในทาง Shopee หรืออะไรพวกนี้มันใกล้ตัวกว่าที่ผมจะไปสั่ง Amazon ไงถูกไหม แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วยแหละ คราวนี้อ่ะเดี๋ยว ผมลองไปดูตัว ยี่ห้ออื่น มีหมดนะ นี่ ยี่ห้อเรือใบเนี่ย ปึ๊บ ไล่มาก็เจอร้านในไทยละเห็นไหม เนี่ยร้านในไทยเนี่ยมีแต่จำหน่ายเนี่ยร้านในไทย เนี้ยยี่ห้อดังๆพวกนี้มีแต่ Cooler Master ก็ไม่ใช่ยี่ห้อไม่ดังนะ แต่กลับไม่มีผมก็ต้องแสวงหาเป็นธรรมดาครับคราวนี้ก็หาเจอจนได้ก็เลย เอามาเรียกได้ว่า เอามาแนะนำนะครับมาแนะนำให้ทุกคนรู้กันนะครับว่าใครหาอยู่ คุณไม่ต้องไปซื้อ power supply ตัวใหม่แล้วนะครับ คุณสั่งจากร้านที่ผมจะ description ไว้ข้างใต้ให้ได้เลยนะครับ คราวนี้มันก็ง่ายในการที่จะ แล้วอีกอย่างผมทดลองในการซื้อให้แล้วเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกโกงนะเพราะเขาส่งมาให้ผมจริงๆเนี่ยผมก็เพิ่งได้เลย นะครับแล้วก็มารีวิวเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวช่วงท้ายไปดูคลิป นะครับการใช้งานการต่อนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามา test Call of Duty นะครับ กับนี่ การต่อเชื่อมสาย ตัว อะแดปเตอร์กับตัวการ์ดจอเห็นว่านี่ครับตรงของ pin power พลังวัตต์พลังไฟ ให้ค่าที่ ปกตินะครับผมตรงนี้ เกมให้ restart แป๊บนึง เรามาเช็คกันว่า เป็นยังไง ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเรามาเล่นสักตาหนึ่ง เพิ่มเสียงหน่อย กราฟิกก็ ตอนนี้มันโหลด shader อยู่นะแป๊บหนึ่ง อาจจะงงๆนิด เดี๋ยวรอให้มันโหลด shader เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยว เราไปลุยกันดูพลังไฟ จ่าย นะครับการ์ดจอตัวนี้กัน ตัวนี้ GPU Z เช็คได้ครับ การจ่ายไฟ ค่า maximum นะโอ้โห200กว่าวัตต์นะ สูงอยู่เหมือนกันนะครับผม150 วัตต์ของผม ไม่นานพอนะ <laughs> มาไปลุยกัน เสียงไม่ค่อยดัง
Weapons up, vaqueros.
เริ่มมีเสียงบ้างละ โอ้ตายเลยเว้ย
Hostile cluster mine deployed. Hostile UAV active.
หลบไม่ทัน เดี้ยงเลย แตกเลยครับ
Better luck next time.
เนี่ยไม่ทัน นี่มาไงวะมาไงวะ โอ้ โดนรัวโดนรัว อยู่ข้างหลัง เอ้ยแอบวะ แอบแอบแอบ
You missed me.
โอ้ใครยิงวะ
Hostile UAV overhead.
ตายในเงาหมอก
Don't shoot at me, grenade!
นี่ข้างหลัง
Not today, motherfucker.
บ้าจริง เข้าไปเจอกระสุน นอนอยู่ โดดมาตาย โอ้อะไรวะเนี่ย
Contact!
Loading fresh mag. Fire! RPG
โอ้ไม่ทัน
Fire, you got to be on the queen.
อยู่เป็นดงเลยตรงนี้เฮ้ยนอนโอ้นอนอยู่มองไม่เห็น โอ้โห ตามมายิงเลย นอนอีกแล้วนอนอีกแล้ว
Fire, you got to be on the queen's bad side.
Friendly cluster mine deployed.
Your fire, don't you know who I am?
Friendly VTOL entering the
ตายได้ไงวะ โอ้โห
Shelter gunner is inbound hot. Hostile cluster mine deployed.
Fire, you got to be on the queen's bad
Hostile UAV overhead.
มองไม่เห็น
Friendly airstrike on the way.
You know who I am?
Friendly care package on the way.
โอ้โห โดนยิง โอ้โหแพ้ไปแต้มเดียว
Mission failed. Return to base.
ผมก็ใช้งานได้นะครับ นี่ ไป ว้าวเล่นไปสัก300 กว่าวัตต์เลยนะ นั่นล่ะ โอเค ก็ถือว่า ทดสอบตัวสายไปเลยแล้วกันนะครับการเล่น ตัว Call of Duty สักหนึ่งตา นะ เฟิร์ม ก็ใช้งานได้นะครับผม นี่ตามนี้ โอเค ก็ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะครับ ไม่มีแพงอย่างที่คิดนะ ใน ลิงก์ที่ผมจะแนบไว้ใน description นะครับงั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมก่อน สวัสดีครับ